โอเค วันนี้เราจะมาทำ Passport กันนะคะ ไม่เคยมี Passport ทุกอย่างเป็นครั้งแรกหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันก็แฟนต้องออกนอกประเทศต้องไปด้วย ต้องเป็นบริการติดตาม โอเคเจอกัน
โอเคโอเค Google Maps บอกว่าใกล้ๆ McDonald's ใกล้ๆ เค เอฟ ซี ไม่รู้อยากเราอยู่ไหนเนี่ย โอเค ไปไปดูก่อนเราจะไปถามก่อน
โอ้คุณดูนกดิ
โอเค เราถ่ายวิดีโอข้างในไม่ได้ แต่เมื่อเราเสร็จเราจะมาอธิบายเราต้องทำอะไร เป็นยังไง
มาวันหยุดราชการครับผม วันนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่เก้า
<laughs>
เขาหยุดเราก็ไม่รู้ว่าเขาหยุดเนาะ
เราต้องมาอีกครั้งวันจันทร์
สี่สิบกิโลขับมอเตอร์ไซค์มาไม่ได้อะไรเลย
<laughs> มีฝรั่งเยอะมากรอข้างนอกด้วย
โอเค
โอเค ครั้งที่เล็ก
No ครั้งแรก
ครั้งไม่ใช่ครั้งแรกครั้งสอง
เออ อันนี้เรามาทำ Passport ครั้งที่สองมามาครั้งแรกเรามาวัน
ใช่ โอเค fingers crossed นะ
แค่เข้ามา แค่เข้ามากรอกเอกสาร เขาก็จะถามว่าคุณจะเอาห้าปีหรือสิบปี เราก็บอกสิบปี แล้วก็เข้าไปรอตามคิว
สิบปีหนึ่งพันห้าร้อยบาทใช่ไหม
เอ่อ วัดส่วนสูง ใช่หนึ่งพันห้าร้อยบาท วัดส่วนสูง แล้วก็รอไปถ่ายรูป แล้วก็เขียนลายเซ็นแป๊บเดียว แต่ว่ารอนาน
แล้วก็แตงหูไปไหน
ตั้งตั้งหูถอดออก เขาแนะนำให้ถอดออกดีกว่าเวลาบางประเทศไม่เหมือนกัน บางประเทศ
ถ้าคนอยากทำงานใช่ไหม
ใช่ใช่ ฉันต้องมาทำใหม่ ดีกว่า ถอดต่างหูออกได้นะจ๊ะ
มีไหมมีไหม
<laughs> นี่ไงใบเสร็จได้แล้ว
ยังไม่มี Passport ใช่ไหม
ยังแล้วเขาจะเอาไปให้ที่บ้าน
โอ้เขาจะสอนที่บ้านเหรอ
ใช่อันนี้ใบเสร็จ
อี ตื่นเต้นจัง
น้ำมากเลยอ่ะ
ตอนนี้เราไปเที่ยวได้ คุณไปประเทศอังกฤษได้
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ ฉันไปได้แน่ไปทำธนาคาร แต่ฉันไม่มีตังค์ทำ
คุณต้องมีกี่บาท
ต้องมีหนึ่งแล้วค่อยมาทำตอนวันหลังก็ได้
ฉันรอข้างนอกสามสิบนาทีมีมีคนเยอะมากเหรอ
อืม ใช่ มีคนเยอะมากแล้วหิวมากด้วย ไม่ได้กินข้าวมา
<laughs> ฉันคิดว่า
อันนี้เที่ยงแล้วมั้งเนี่ย สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ฉันคิดว่ามีคนเยอะมากเพราะว่าตอนนี้โควิด
อืม
โควิดหยุดใช่ไหมมันทุกคนยังไปเที่ยว
อืม
คุณยังไม่เที่ยวไหม
อือหือ
ทำไมสวยจังหล่อมาก จมูก จมูก
ฉันใส่ที่อยู่ฉุกเฉินไปมีแม่กับคุณ เราจะรักกันถึงสิบปีไหม
สิบปี
สิบปีใน
ฉันจะอยู่ใน Passport สิบปีเหรอ
ค่ะ
โอเค เราเลิกกันไม่ได้เนอะ
ฝากหนังสือเดินทางไปที่ไปรษณีย์ด่วน ทุกวันนี้ไปรษณีย์รับบริการ มันก็ให้ไปรษณีย์ ค่าส่งสี่สิบบาท
สวยจัง
ไม่อยากให้เห็นรูปเลยอะ ไม่ได้ถอดเสื้อหนาวนะ น่ากลัว